สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ต้อกับสามีกับพากันหาขับรถเที่ยวเนาะค่ะ เราก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ไปหาโอ้ยรถไฟรถไฟ บ่ได้เห็นเบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้าพอดีเห็นรถไฟเนาะค่ะเบิ่งจ้า เราจะขับผ่านแป๊บหนึ่งโอ้ยต้นไม้บางจ้อย ต้นไม้บางจ้อย
Karlstad, Oslo.
คอสตาโอสโล อ๋อรถไฟไปอ่าคอสตา มาจากคอสตาไปอ่าเมืองหลวงของโนเวย์จ้ะ มื้อนี้ต้อกับสามีกับพากันหาขับรถลองเล่นเนาะค่ะพี่น้องแบบว่านั่งอยู่บ้านกับเบื่อเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกค่ะ เดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวเดี๋ยวก็แดดออกแล้วก็ฝนตกก็เลยทำให้น่าเบื่อเนาะจ้ะก็เลยพากันหาขับรถเล่นจักหน่อยเนาะค่ะ ออกไปต่างจังหวัดนิดนึงพาทุกคนเที่ยวไปด้วยนำกันเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปเที่ยวนำกันเนาะจ้า เรื่องนี้ที่ต้อกับสามีกับสิขับรถไปเนาะค่ะก็คืออ่าเมืองอาราวิกาเนาะค่ะที่ห่างจากเมืองของต้อกะ อยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะคะ ทุกคน หกสิบ กิโลเมตรนะคะ ที่ต้อกับสามีต้อก็ขับมาสิพาทุกคนเที่ยวในขับรถเที่ยวเนาะค่ะมื้อนี้อาจสิบ่จอดเนาะค่ะขับไปเรื่อยๆ นะคะขับไปเรื่อยๆชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็คืออีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่อยู่ห่างจากเมืองต้อเมืองนี้ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่เนาะค่ะ เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีอ่ารถไฟ นะคะ นี่ก็คือ อ่าเส้นทางรถไฟเนาะค่ะ ที่ไปเมื่อกี้นะจ๊ะมีรถไฟสถานีรถไฟอยู่นี่ แต่เฮาสิไปเมืองหลวงของอ่า อ่าประเทศสวีเดนก็มาขึ้นรถไฟนี่ก็ได้เนาะจ๊ะหรือว่าจะไปไอ เยอตบอย หรือว่าจะไปเมืองไหนก็มาขึ้นตรงนี้ได้เนาะค่ะ หรือว่าจะไปอ่าออสโลของประเทศ อ่าโนเวย์ก็มาขึ้นรถไฟตรงนี้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟแห่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ในตัวเมืองอาราวิกานะคะ ก็มาถึงวงเวียนแล้วนะคะ วงเวียนของเข้าตัวในตัวเมืองนะคะ นี่ก็คือเข้าในตัวเมืองแล้วนะจ๊ะ โอ้ยนี่ต้อกับพาทุกคนเข้ามา ขับมาเบิ่งในตัวเมืองเนาะค่ะ เมืองนี้กับบ่ใหญ่ทอเมืองอ่าคอสตาเนาะค่ะ เมืองคอสตาจะเป็นเมืองหลวงของแวมลานนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองรองๆนะคะ เมืองรองของแวมลานนะคะคือ ถ้าเข้าไปเดินในเมืองนี่ก็สวยงามคือกันเนาะจ้ะแต่ต่อกับสิพาทุกคน ขับรถดูเนาะจ้ะตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟค่ะ ตรงนี้สถานีรถไฟนะคะ ของเมืองนี่จ้ะ นี่ค่ะ ขับมารอบๆเมืองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะสถานีรถไฟของเขา ตรงนี้จะมีจุดเด่นอยู่ตรงหนึ่งนะคะ พี่น้องเมืองนี่มีจุดเด่นก็คือมีอ่าสนามนะคะ นี่คืออะไรนะเขาเรียกว่าสวนหย่อมเนาะค่ะสวนหย่อม สวนหย่อมของเมืองนะคะ สวยงามมากค่ะ ทุกคนจ๋าถ้าเขาเดินไปในเมืองสิเป็นเห็นตึกอย่างงามเลยนะคะ ตึกแบบฝรั่งฝรั่งนี่แหละค่ะ แต่สวยงามมาก สวนหย่อมตรงนี้ก็สิงามเนาะค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เวลาต่อมาทำพาสปอร์ตหรือมาเฮ็ดอีหยังก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหละจ้ะมาเฮ็ดทำบัตรประชาชนหรือบัตรพาสปอร์ตก็มาทำกันตรงนี้นะคะ มาทำกันอยู่เมืองนี่ค่ะ เอ่อค่ะ ก็นี่ก็คือสวนหย่อมค่ะ สวนหย่อมของเมืองนี้ สามีต้อบอกว่าเจ้าอยากจอดจักหน่อยบออยากจอดถ่ายรูปจักหน่อยบอค่ะ ก็เลยขอจอดนิดนึงนะคะ จะพาทุกคนเดินชมแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นคลิปทัวร์นะคะ ทัวร์ขับรถเที่ยวผ่อนคลายค่ะทุกคน ไปค่ะ เราจอดรถตรงนี้นะมื้อนี้ต่อกับพาทุกคนมาเที่ยวเมืองอาราบิก้าเนาะค่ะ เมืองอาราบิก้าเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ เมืองของต้ออยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะคะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน มื้อนี้มีต้อกับสามีต้อขับรถผ่านมาในตัวเมืองเนาะค่ะกับสามีต้อก็จอดให้ต้อลงมาเก็บบรรยากาศเนาะค่ะ มาเก็บบรรยากาศรอบๆตรงนี้ให้ทุกคนดูเนาะค่ะ ตรงนี้ก็คือสวนหย่อมนะจ๊ะสวนหย่อมของเมืองนี้ ก็สวยงามเนาะค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นนำกันไปกับต้อเนาะจ้าไปดูนำกันค่ะ ดูนกอ่านกนางนวลค่ะพี่น้อง นกนางนวลนี่ลายงามดีจ้ะฮ้องทั้งนกเป็ดน้ำนำเดินเที่ยวกันค่ะ ว่าตรงสวนหย่อมนี่สวยบรรยากาศดี เช้าอ่าเมืองอ่าอาราบิก้าเพิ่นก็มักมานั่งพักผ่อนตรงนี้นะคะนั่งพักผ่อนชมบรรยากาศรอบๆนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากก็อยากให้ทุกคนเห็นนำค่ะ ก็คือ แต่ต่อบ่ได้ย่างเข้าไปในเมืองเนาะถ้าย่างเข้าไปในเมืองสิงามกว่านี้เนาะค่ะ แต่ว่าเราขับรถมาตรงนี้ก็จอดพักเก็บบรรยากาศฟินๆสวยๆให้ทุกคนดูค่ะกราบนี่ค่ะ เป็ด อันนี้บ่แม่นเป็ดบ้านเฮาเด้ค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเป็ดน้ำเนาะค่ะบ่มีขนมมาให้เพิ่นกินเนาะค่ะกราบกราบนั่นบินไปแล้วค่ะ ก็คืออ่าเป็ดน้ำหรือนกนางนวลอุ้ยดูค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ทุกคน ที่ท่องเที่ยวแล้วก็พาพักผ่อนพักผ่อนหย่อนอารมณ์ได้เนาะค่ะ สวยงาม ดูค่ะ ทั้งนกนางนวลทั้งเป็ดน้ำนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศดี ทุกคนกับพากันมาเดินแล้วก็มานั่งพักอยู่นี่ได้นั่งพักนั่งชมวิวดีนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นชิงซ่าให้เด็กน้อยนั่งเล่นเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นพาอ่าลูกพาเต้าเพิ่นมานั่งเล่น ก็มาตรงนี้ได้ แล้วมุมนี้ก็สิเป็นการ อ่า เป็นเครื่องออกกำลังกายมาค่ะ เดี๋ยวต่อพายางไปเบื้องหน้าจะใช่นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ต้อเข้ามาในนี่เนาะจ้ะเป็นครั้งแรก มันเป็นนี่อย่างโนตัวนี้ไหมต้อพายางเข้าไปดูจ้ะ อุ้ยน่ารักนี่ค่ะ ขอเล่นจักหน่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ สนุกดีค่ะทุกคน โอ้สวยงามมากค่ะ สวยงามจ้ะแต่ว่าหนาวค่ะ ฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ร้อนเนาะจ้ะก็เลย อ่านี่ค่ะต่อกับพาทุกคนมาดูแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ โอ้สวยงามพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศมาดูเนาะค่ะพาพาเที่ยวเนาะค่ะมื้อนี้ วันนี้เราเข้าเมืองพาเที่ยวเนาะค่ะก็คือ เที่ยวไปเรื่อยๆเนาะจ้า เที่ยวไปเรื่อยๆ ก็จะพาไป เห็นหม่องใดงามๆต้อกะสิให้สามีต้อจอด แล้วก็ พาทุกคนเที่ยวไปน้ำกันเนาะค่ะ นี่ก็คือสวนหย่อมเมืองอาราบิก้านะคะ ทุกคน โอ้ตรงนี้สวยงามมากค่ะ ดอกไม้ เราไปดูกันเนาะจ้า ลงบันได โอ้โห สวยงามสุดๆค่ะ สวนดอกไม้ที่สวยงามมากค่ะทุกคน ฝนมาแล้วค่ะ ต้องพาทุกคนไปขึ้นรถแล้วเนาะค่ะ ไปรถแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้วจ้ะ โอ้สวยงามมากค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ก็คือ มาแล้วค่ะฝนมาแล้วต้องวิ่งไปขึ้นรถค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย จะพาพี่น้องเบิ่งดีๆงามๆกับว่าได้เนาะค่ะเจอฝน ไปค่ะ ต่อกสิพาทุกคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะถึงฝนสิตกต่อกสิพาทุกคนขับรถไปเรื่อยๆนั่งอยู่บ้านกับเบื่อเนาะค่ะเป็นวันหยุดที่ยาวนานอีกวันหนึ่งเนาะค่ะที่ มีโอกาส ออกหาขับรถเล่นแล้วก็พาทุกคนหาเที่ยวชมบรรยากาศ รอบๆเมืองเนาะค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ ไปขึ้นรถกันค่ะ ฝนตกได้ถ่ายรูปหน่อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือ ฝนตก <laughs> วิ่งขึ้นรถค่ะวิ่งขึ้นรถแล้วก็ ไปกันต่อค่ะไปขับรถเที่ยวเรื่อยๆคลิปนี้เป็นคลิปที่พาทุกคนนั่งรถเที่ยวนะคะทุกคนนั่งรถเที่ยวค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านเล็กๆข้างทางนะคะสามารถแบบว่าอ่า คนขับรถไกลไปไกลมาถ้าหิวก็มาซื้อได้เนาะจ้ะสามีต่อก็จิไปซื้อไส้กรอกร้านนี้เนาะคะเขาจะมีแฮมเบอร์เกอร์มีไส้กรอกมีอาหาร อ่าฝรั่งเนาะค่ะให้กินค่ะเพิ่นก็รอคิวถ้าซื้อเนาะจ้ะ ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะต้อก็จะนั่งรออยู่ในรถเนาะค่ะ ต้อกินมาจากบ้านแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้มานั่งกินเพราะว่าธรรมดาต้อกับสามีก็สิมานั่งกินอยู่นี่ประจำเนาะค่ะถ้าเราขับรถผ่านหรือเที่ยวไปเที่ยวไปไสมาค่ะก็สิมากินตรงนี้ประจำแต่มื้อนี้ก็ฝนตกมั่งแดดออกมั่งเนาะค่ะมาเก็บบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูจ้า ได้มาแล้วค่ะอาหารของสามีต้อนะคะ ไส้กรอกกับโพททิสมูสนะคะ อาหารของเขาแล้วเราก็จะไปต่อไม่รู้จะไปถึงไหนนะคะก็ทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเรื่อยๆนะคะไม่รู้จะได้กี่คลิปให้ทุกคนดูนะคะไปกันต่อค่ะได้อาหารให้สามีแล้วนะจ๊ะพี่น้องไปกันค่ะ